Command, this is Sky Chief. We're at Angels 25, bearing east.
Crysis Remastered Review
Our job is to locate and evacuate.
ในช่วงกลางทศวรรษที่ 2000 หากจะพูดถึงเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องกราฟิกสวยงามสมจริงที่สุด ก็คงไม่พ้นชื่อ Crysis ที่จะมีคำพูดติดปากเสมอ เมื่อใครซื้อคอมพิวเตอร์ PC เครื่องใหม่ ว่าเล่นเกม Crysis แบบเปิดสุดได้หรือเปล่า หรือแม้แต่มีเครื่องเกมคอนโซลรุ่นใหม่ๆ วางจำหน่าย ก็มักจะมีคำถามว่าสามารถเล่นเกมนี้ได้ performance ขนาดไหน ที่แม้ว่าภาคหลังๆมาจะดูเงียบๆไป แต่ยังไงก็ตาม ตำนานของ Crysis ก็ยังคงขลังอยู่ตั้งแต่ปี 2007 และในปี 2020 นี้ Crytek ก็ได้ประกาศ Remaster เกมนี้ลงคอนโซลในเจเนอเรชันที่ 8 อย่าง PS4 Xbox One และ PC อีกครั้ง แต่แน่นอนว่าคำถามที่ทุกคนสงสัยมากที่สุด ก็คงไม่พ้นว่าเครื่องอย่าง Nintendo Switch จะสามารถเล่นเกม Crysis ไหวแน่หรอ
Go! Go!
เรื่องราวใน Crysis เกิดขึ้นในช่วงอนาคตอันใกล้ จากตัวเกมฉบับ Original ที่วางจำหน่ายเมื่อปี 2007 โดยเหตุการณ์ในเกมจะอยู่ช่วงประมาณปี 2020 ที่สหรัฐจะมีการนำเอา nanosuit หรือชุดเกราะสุดไฮเทค มาสร้างทีม super soldier ที่ชื่อ Raptor Team เข้าปฏิบัติภารกิจในการหยุดยั้งเกาหลีเหนือที่เข้ารุกรานประเทศฟิลิปปินส์ แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อสิ่งที่พวกเขาต้องพบเจอไม่ใช่มีเพียงแค่ทหารเกาหลีเหนือเท่านั้น แต่ยังมีบรรดาเอเลี่ยนที่เป็นภัยต่อมวลมนุษยชาติอีกด้วย
Out there is killing people.
แม้ว่า Crysis จะเน้นจุดขายด้านกราฟิกและเทคนิคมากกว่าเนื้อเรื่อง แต่ตัวเกมก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างน่าติดตาม ตลอด 10-12 ชั่วโมง โดยเฉพาะการโยนปริศนาสุดหักมุมเกี่ยวกับเอเลี่ยนตั้งแต่เริ่มต้นเกม ที่ช่วยสร้างความกดดันและความลึกลับให้กับเนื้อเรื่องได้อย่างดี รวมไปถึง cutscene ต่างๆ ก็ทำออกมาได้น่าสนุกทีเดียว โลกใน Crysis Remastered จะออกเป็นแบบกึ่งๆ Open World ที่ถูกผูกเข้ากับ mission โดยเมื่อเราเริ่มต้นภารกิจใหม่ จะมีอิสระในการสำรวจโลก ทำให้ได้อารมณ์คล้ายๆกับเกม Open World และสิ่งที่ Crysis ทำได้ยอดเยี่ยมก็คืออิสระในการเลือกวิธีการในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ โดยเราจะได้เล่นเป็น Nomad สมาชิกในทีม Raptor ที่จะมีความสามารถพิเศษมากมาย ดังนั้นด้วยความสามารถเหล่านี้จึงทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกวิธีในการผ่าน mission ต่างๆ ได้ อย่างที่เราถนัดและหลากหลายวิธีการ ที่แต่ละแบบก็ล้วนทำออกมาได้สนุกเลย
Assumed control. They're rounding up civilians outside.
แน่นอนว่า Crysis Remastered ไม่ใช่เกมที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ด้วย performance ระดับตำนานทำให้ยังคงมีคำถามอยู่ว่า คอนโซลในเจเนอเรชันที่ 8 นี้จะสามารถถ่ายทอด Crysis ออกมาได้แบบเต็มประสิทธิภาพหรือยัง โดยเฉพาะเครื่องไฮบริดอย่าง Nintendo Switch ที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะเล่นได้ แต่ก็ให้ความรู้สึกว่านี่คือเกมจากเมื่อ 13 ปีที่แล้วอยู่ดี ทั้งโมเดลตัวละครและ object ต่างๆ และบนเครื่องอย่าง Switch ที่น่าจะใช้คำว่า Port มากกว่า Remaster แต่ Crysis Remaster เองก็ยังคงมีหลาย ๆ สิ่งที่ทำได้ดีกว่าบางเกมในยุคหลัง ๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ถูกทำลายได้ แม้จะไม่ได้ทุกอย่างก็ตาม แส่วนสิ่งที่น่าผิดหวังคือเวอร์ชัน Nintendo Switch ยังมีปัญหาด้าน performance frame rate drop หรือบั๊กต่างๆ ตั้งแต่เล็กๆ ไปจนถึงเกมค้างให้พบเห็นอยู่บ้าง โดยเฉพาะใน Handheld Mode งานด้านเสียงอาจจะเป็นส่วนที่เห็นความแตกต่างน้อยกว่างานด้านภาพ เมื่อถูกนำมา remaster ใหม่ แต่ก็ยังถือว่าช่วยเติมเต็มอารมณ์ของตัวเกมได้อย่างดี ทั้ง Sound Effect ต่างๆ และ Soundtrack
Nomad, we'll move out just as soon as you've secured the hostage.
Crysis คือเกม First-person shooting ผสมลอบเร้น ที่เน้นไปที่วิธีการผ่านภารกิจหลายรูปแบบ ที่หลักๆ ก็จะมาจากความสามารถของชุด nanosuit ที่เราสวมใส่ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็ว ความแข็งแกร่ง กระโดดสูง และความสามารถในการดูดซับกระสุน หรือแม้แต่เปลี่ยนให้เราล่องหนได้ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะชุดของเราจะมีพลังงานที่จำกัด เมื่อใช้จนหมดจะต้องใช้เวลา recharge ใหม่ ส่วนอาวุธในเกมนี้แม้จะมีให้เลือกใช้มากมาย ทั้งปืนฝั่งมนุษย์และฝั่งเอเลี่ยน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษกว่าเกมไซไฟ FPS ในยุคหลังๆนี้เท่าไหร่ นอกจากนั้นยังมีส่วนที่ให้เราได้ขับยานพาหนะต่างๆ อย่างรถกระบะ รถถัง มอเตอร์โบ๊ท จนไปถึง Hovercraft เลย ที่ต้องบอกเลยว่า gameplay ของ Crysis ในปี 2020 นี้ อาจจะไม่ได้ดูหวือหวาอีกต่อไปแล้ว แม้จะดูล้ำมากๆ เมื่อสมัยที่เกมต้นฉบับวางจำหน่าย
Prophet, we've located one of the archaeologists.
Crysis Remastered อาจจะไม่ใช่หนทางที่ดีที่สุดในการเล่น Crysis โดยเฉพาะบน Nintendo Switch ที่อาจจะเรียกว่าการ port มากกว่า Remaster แต่สำหรับคอเกม Sci-Fi FPS ที่ยังไม่เคยสัมผัสตำนานนี้ Crysis ก็ยังคงเต็มไปด้วยมนต์ขลังต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม ผ่านโลกกึ่งๆ Open World วิธีการทำ mission ที่หลากหลายด้วยชุด nanosuit สุดล้ำ ผ่าน gameplay ที่ยังคงให้ความสนุกแก่ผู้เล่นได้อยู่ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ดูสดใหม่อีกแล้ว และแม้ว่ากราฟิกและ sound ของเกม ยังคงให้ความรู้สึกว่าเป็นเกมเมื่อ 13 ปีที่แล้วอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกได้ว่า นี่คือเกมที่มีกราฟิกสวยงามที่สุดในทศวรรษ 2000 เลย และเมื่อคุณพก Nintendo Switch พร้อมกับเกม Crysis ออกไปนอกบ้านเมื่อไหร่ ก็จะบอกกับใครๆ ได้เต็มปากเลยว่า เครื่อง Handheld เครื่องนี้ก็เล่น Crysis ได้เหมือนกัน
I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You better
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Crysis Remastered พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ ได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
If you can hear me, you've got to get everyone off this island. These things are waking up.